เลือดไหลไม่หยุด
มาลี เป็นไงลุงเป็นไรไหมลูก
โซซัดโซเซมาล้มตรงจุดนี้
พี่ไหวไหม ถ้าเกิดว่าพี่ไหวเราหนีต่ออีกสักนิด นะพี่นะ พี่เชื่อฉันสิ
เจ็บบาดแผล เสียจริง เสียจริง
อดทนหน่อยนะ
ยอดดวงใจ ผัว จะทน ไม่ไหว
แข็งใจอีกนิดหนึ่งนะพี่นะ
ในวันนี้ โอ้ย ลุง มาลี
พี่แข็งใจอีกนิดเถอะ ข้างหน้ามันมีบ้านคนแล้ว นะพี่นะ
ถ้าคืนนี้ต่อไป ต่อไป โอ้ เมียพี่ พร้อมกระทั่ง ลูกเมีย คงต้องตาย
พี่บอกว่า เห็นแก่ฉันกับลูกนะ พี่แข็งใจอีกนิดนึงนะพี่นะ
มาลี ลุงลูกพ่อ จะไม่เป็นไรกันใช่ไหม
พี่ไม่ต้องห่วงฉันกับลูกพี่ห่วงตัวเองก่อนถ้าไม่มีพี่ฉันกับลูกจะอยู่ยังไงอะ
พี่ขอโทษ พี่ขอโทษที่ไม่ได้อยู่ดูแลเจ้า
ไม่บอกกัน
พี่มาช่วยเจ้าไว้ พี่ยอมเอาชีวิตพี่เข้าแลก บัดนี้ครอบครัวของเรามันเหมือนกำลังเจอมรสุม
พี่ฟังฉันก่อน ข้างหน้ามีบ้านคนถ้าเกิดพี่แข็งใจวิ่งไปกับฉันกับลูก ยังมีโอกาสรอดนะพี่นะ
มาลี
เฮ้ยพวกเราไอ้ดอกรักมันหนีมาทางนี้เว้ย
พี่ไม่ไหวแล้ว
รีบตามมันจะเว้ยพวกเรา
พี่ไปไม่ไหวแล้วเจ้าหนีไป
ไม่ ฉันไม่ไป
หนีไป
ฉันไม่ไปไหนทั้งนั้น
กำนันนั้นสั่งสมุน
พี่ไม่ไปฉันก็ไม่หนีฉันจะอยู่กับพี่
หวังที่จะตามจับเจ้าดอกรัก
พี่บอกให้เจ้าหนีไป
ฉันไม่หนีฉันทิ้งพี่ไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาลี
ไปกับฉัน
เฮ้ยมันหนีมาทางนี้พวกเราตามไป
ไอ้เรา
เฮ้ย ไวอยู่เว้ยเฮ้ย
พี่ดอกรักฉันบอกให้หนีไง
มองเมียรักหนักอุรา เหมือนภาระคือข้า ดอกรัก
ฉันกับลูกจะไม่หนีไปไหนทั้งนั้น
ถ้าเจ้าไม่หนีเพราะห่วงพี่ยิ่งนัก ไม่รู้จะทำไฉน จงฟังพี่ มีเหตุผล อยากให้ เมียพ้น ปลอดภัย หากเจ้ายังคิดจะชวนพี่หนีไปด้วย เหมือนกับพี่เป็นภาระเจ้า เพราะฉะนั้นพี่ไม่ขออยู่เป็นภาระของลูกเมียพี่รักเจ้าพี่รักลูก พี่ลาก่อนหนีไป
ดอกรักนั้นฆ่าตัวตายเพื่อให้เมียและลูกนั้น
ล้อม
รอดปลอดภัยจากกำนันหินอันนี้จากความเสียสละของเจ้าดอกรัก
มันตายไปแล้วพ่อกำนัน นี่ อีหนูผัวตายแล้วเป็นเมียพี่ดีกว่า
พวกมึงเก่งกันมากใช่ไหม
ทำไม
มึงเห็นพวกกูไม่มีทางสู้พวกมึงเก่งกันนักใช่ไหม
แล้วไง
ในเมื่อพวกกูไม่มีทางสู้กูไม่เป็นไร เดี๋ยวนะ
ผัวตายแล้วหนูปอเต็กตึงเอาศพไปแล้วส่วนหนูเป็นเมียพี่ดีกว่า
ถึงผัวกูจะตาย แม้กูจะเป็นหญิงมือไม้ตีนกูก็มี
เฮ้ยเฮ้ย
ถ้าพวกมึงเก่งนักไม่ว่าใครหน้าไหนเตะลูกกูก็ตามฆ่าศพกูไปก่อน
กูเก่งเกินไปมึงดีกว่า
ไม่ต้องห่วงกำนัน
เอามา
เดี๋ยวผมสั่งสอนเอง
เออผู้หญิงกูรู้มึงชอบ มา
เฮ้ยเบามือหน่อยนะเว้ยอย่าไปรังแกผู้หญิงนะเว้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
สู้เลยกำนัน
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวอย่าไปอย่าไปเดี๋ยวตาม